มีแต่ตัวงามๆเลยครับพี่น้อง ปลาเกินนี่โหยดีวะ
มามา
ปิ้งเด้อคือคือเป็นตะกินแท้เนาะวะปิ้งปลาสนะ
ขนมกล้วยฉันเฮ็ดเอง
เงินมาเด้อน้องไอดินได้บ้านนี่ แฮมแฮมงามๆนี่พี่น้องมาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันเด้อนี่ตำปิ้งปลาเข็ง
มาใหม่จากสารละ
น้องเนื้อปลาเข็ง
แม่เอ้ยเบิ่งดีๆเด้อแม่
กินได้ทั้งเกล็ดเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ หาน้องเห็ดอีกแล้วเด้อตำ คุณนะ
เฮ็ดนี่ยังล่ะครับ
ขนมกล้วยแบบไม่ใช้แป้งคุณเหรอ
อันอันอันนี้คือหยังนี่แม่ไซ
ธัญพืช
บ่บ่อันอันที่เป็นเค้กนี่ไหมครับ
กล้วย
กล้วย
คั้นเองกับมือ
ของหวานบ่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง กินเช้าเที่ยงแลงครับผม ฟังทางผุนแม่ปานก็กำลังสิจัดครัวครับ
หาซอ
สวัสดีค่ะ
สาสาง
โหกมากพี่น้องเอ้ย จะหาอหย่างมาใส่แน่
เออ เอาของอายมาสั่น เอามาลิ้นเอามาเอามา
โอ้โห เข้าตาครับ
เอามาลิ้นทางนี้
โทษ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 
เอามันไม่ทันในหอดยามกินข้าว
สวัสดีครับพี่น้อง กำลัง ครับ <laughs> กำลังว่าจะจับปลาเข็งครับนี่นะโอ้โห ปักมือไว้ซะเด้พี่น้องจับมีที่ไล่ปักมือได้เปล่า พวกนี้
ไปได้ปลาเข็งมาจากทางไหนนี่ครับพ่อ
ปลาเข็งมันยายปางซื้อมาจากตลาดบ้านเราตัวลูกนี่เด้
ปลาเข็งงามคืองามเพิ่นไปสูบสระมาได้บ่ครับพ่อ
ละแม่นละลูกปลาเข็งน้องสะไปทงให้ทงนาเฮานี่ละนี่ ลักษณะมันเป็นปลาพระอีโตกจังหน่อยบ่สนะคือตัวสีดำๆ
ครับ พ่อสิเฮ็ดเมนูหยังล่ะครับนี่ครับ
ปิ้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยละปิ้งปลาเข็งเด้ครับนี่เสิร์ฟทานไว้เรียบร้อยละ จักตัวเดปลาเข็งเจ็ดแปดตัวครับปิ้งปลาเข็งนี่ละกินแรง มากินปิ้งปลาเข็งนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ละปิ้งปลาเข็งกินแรงแซ่บๆนี่ <coughs> โอ้หลานก็ได้ <laughs> มีแต่ตัวงามๆเลยครับพี่น้อง
ป้าโถใส่งามๆเลยตัวนี้เนาะครับ
เออปลาเข็งพอดีปิ้งแซ่บพี่น้อง
ของจริง
คนอารมณ์ดีไอ้ดิน
จิงเกอร์เบลลูก
ปิ้งปลาเข็งพี่น้องมาเนี่ยกินกับตำโถแซ่บๆน้อยเสิร์ฟ
ได้ไหม
เฮาเล็กปิ้งเรียบร้อยได้พี่น้องบัดนี้ท่าเกลือก่อน ปิ้งปลาเข็งมานี่พี่น้อง ปะเกลือนี่โหยดีว่ะ
เกลือบันดุงครับพ่อ
เออแม่นเนาะลูก <laughs> มันเป็นผงเตะพะละซุมนึงผลเนืดๆเด้
แต่ว่าซื้อมาจาก อั่น บ้านจอกขวาง อยู่ อั่น วาปีปทุมครับ
ไอ้ที่มันเป็นโหยง่ายแบบนี้เพิ่นเพิ่นเอามาโคอีกเทื่อนึงบ่ลูกเพิ่นเอาเลยวะ
บ่รู้เลยเดะครับพ่อ
เพราะว่าซุมนึงมันจะเป็นเปะๆเป็นเนืดๆเด้
มันเลาตั้งแดดตากแดดไว้มัน
เฮามาเฮากระโปงไว้ สองสาม มื้อมันละเนืดเลยอันนี้มันเป็น
อืม
ขนาดเก็บไว้ทมละพอปีกะแบบนี้ละจนถุงปุ๋ยจน
ไม่ได้เวลานะเพื่อได้
เริ่มจะหัก เดี๋ยวไปข้างไฟก่อนหรือเปล่า
ไปไปเอามาเตะไป
อืม แม่ทรายนี่เฮ็ดเมนูหยังน้อ
อั่น เฮ็ดผักไว้ท่ากินกับตำบักถั่วจ้ะ พอดีไปซอกพ้อผักหนอก อยู่ในถัง
ไหนครับขอ ขอชมหน่อยครับ อืม
มักเดะค่ะ แซ่บ
คิดก่อนเด้อพี่น้องบ้านยามมันลักไม่วะ
โอ้โฮ
กำลัง แฮมพอดีเลยเด้พี่น้องว่าละปิ้งแบบมีเฮาไม่เหมือนเหนียวแบบใหม่ๆ <laughs> เฮ้ยเราเลยเหรอวะเผลอลืมข้าวไม่ไหวถ้าได้เก็ดปลาเข็งก็ได้ ปิ้งไฟอ่อนๆใจเย็นๆกันนะสนอ
แป๊บเดียวก็สิได้กินแล้วตั่วนี่ครับพ่อครับ
มีหึงได้ลูกปลาเข็งนี่สิบกว่านาทีนี่ละอย่างนั้นก็ได้มีเกินยี่สิบนาทีไปพี่น้องปิ้งปลาเข็งข้าวเดียวก็ได้กิน นี่ใช้ไฟอ่อนๆมีได้ใช้ไฟแห้งครับ
แม่ทรายสิเป็นผู้ตำถั่วเองเลยบ่ครับ
บ่จ้ะ แม่ปางค่ะ ทรายตำบักถั่วบ่ค่อยแซ่บ เตรียมไว้ให้เลา
ตาเบิ่งดู เพื่อเลยเพื่อถือไหม
พ่อ พ่อตำซื้อมาครับ
ถือหมาบ่
นี่แหมเอาให้เบิ่ง
ครับ
มันที่ปางมันมีบ่
น
โอ
อัน้นี้มันมีบ่
ี่
ย
หน้าตาดีนะ
อืม น่ากินมากมากเลยครับพี่น้อง
<laughs> ต้องชิมก่อน
มันมันเปิดหน่อย
อันนี้เขาเอิ้นเมนูหยังนี่ครับทรายครับ
เปิดทวิตเลย
ขนมกล้วย
ขนมกล้วย
แบบอบ แต่ว่ามันติดอันนี้ไหมคะ
อ๋อ งั้น งั้น งั้นงัดขึ้นมาก็ได้แล้วครับ
ขนมกล้วย
ขนมกล้วยธัญพืชพู้นล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวให้พ่อชิมก่อน <laughs> พ่อชิมให้แหน่ ตั้งใจบักคักเลยนี่
เย็นแล้วบ่ลูก
ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็กินกล้วยปิ้ง
ร้อนนิดหน่อยเด้อ ร้อนอยู่เดะพ่อ
เปิดแล้วก็อัน
เอาเอาใส่มือก่อนก็ได้
กล้วยธัญพืชบ่
แม่
<laughs> มาพี่น้องมากินกล้วยธัญพืช
บ่มีแป้งบ่มีน้ำตาลเดะ
อันเป็นในนี่แม่นเปลือลูก
เปิดเลย
เม็ดทานตะวัน
มะกะเทศ โอ้ในทานตะวัน
เปิดเน็ตชานชาววัน
เอ้า ร้อนบ่
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวนี้
อืม
จะมีผู้สูงหนึ่งยึดแต่น้อยไป เทียบ
แนวเลย
แซ่บเลยลูก
แน่
อืม
<laughs> ขนมคลีนคลีน
ห้องท้าอยู่ครับพี่น้องหอมๆเนอะเลย ไอ้ดินกินแล้วครับ
ลิ้นชิมบ่ลูก
เตรียมปูยองก่อนพี่น้อง
มันก็หันมาไม่ได้อันนี้แม่ หันมาคือไม่ได้
ใส่บักพริกแห้งเฮา
มองใจ
เดี๋ยวมากินตำถั่วนำแม่ปางนะครับพี่น้อง
ไปพันไปร้อยเดียวหัน
ถ้าบ่มีเงินทอนดอก
คุณแม่ว่าเทลง
ก็ต้องเฮ็ดเผ็ดเนาะ
เอาก็แซ่บพอดี
อันส้มบ่อิน
กินไปเลย
จำบอกจำ
จะมีมือ ตำบักถั่วให้มันหมุนกันพี่น้อง อื้อหือ
เข้ามากินแล้วแล้ว
ไปกินแท้ๆละมื้อนี้
มามา
อันนี้ขยะเลย
ไป ประจ้างกันบ้าง
จ้างหรือ
จ้างค่าขับรถแล้ว
อื้อหือ
จ้างจากบาทไม่รู้ สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
มื้อนี้ได้บักเขือป้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
บ้านไปเถอะ
ลูกที่บ้านครับตาโลดน้ำมัก
บ่
โอ้ตอบได้หมดเนาะ
สามร้อยห้าสิบมาสิ
แม่
เพื่อเราเป็นผู้จ่าย
อายแหละ
ไอ้บ่โอ้ไอ้จะได้เงินหลายย่อกับปุ๊กไว้หลายบ่
บักนาวเราคือหนาตึบแท้
ขยะเพื่อมาอยู่เนี่ยเนี่ย
อืม
ของยายปาง
ขยะ
นอนขึ้นนอนขึ้นเลย
เอ
นอนขึ้นเลยมันนี่
้ยเติมสต็อกแล้วครับพี่น้อง
เทเด็ดเด้อพี่น้อง
มากินข้าวลูก
เธอตอนอยู่บ่เฒ่า
ขอตอนบ่จ้า
แค่ตอนหนึ่งเนาะสองตอนก็ได้อะ พอมันตอนหน่อย
กำลังเพ่งเล็งกับปลาเข็งตอนนี้ ต้องการแล้ว
อินกับปลาเข็งบ่เจ้า
กำลังกำลังให้เราสวยงามขนาดไอ้น้องไอ้ดินยังว่าปิดตาแซ่บ
ดิน มากินข้าวลูก
อืม
ก็เป็นตะกินแต่มอวะ
สวนเนาะลองเพลงรอสวนเนาะ
อืมเติมน้ำตาลจักหน่อยนะครับ
ล้างมือแต่งตัวรอๆ
ไม่ล้างแต่ว่า
แม่นตำบักถั่วต้องใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อลูก
แล้วไปยืนโจ๊กขลำไปอยู่ฮัน
ไอ้ดินเปลี่ยนเลย
บอก เพื่อไงไม่พอด ก็ยังทำไม่พอดอยู่
เอาไปเลย
สวนพักเลยครับ
เอาขอแจวด้วยแม่จงไว้ให้ปลาน้ำเจียหนึ่ง
สวนพักตาเบอร์
มื้อนี้กินสีเขียวครับพี่น้อง
ตาเบอร์ สวนพักตาเบอร์ ตาสมจิต
สุกแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ปิ้งปลาเข็งมานี่ บางอย่างน้องไอ้ดินกายมาห้วยปิ้งเลยคือคือเป็นตะกินแถมอวะปิ้งปลาสนอก
ขนมกล้วยฉันเฮ็ดเอง
เงินมาได้อน้องไอ้ดินได้บ้านี่ สุกแล้วล่ะครับพี่น้องปิ้งปลาเข็ง ปิ้งแบบใจเย็นๆ
เหลืองลอย
อ่ะไปเสิร์ฟจานละบ้านี่ มาเด้อครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมากินปิ้งปลาเข็งครับมันนี่นะ
แกส่งเราเนี่ยค้างไป
โอ้ แต่แสบเถอะวะ ฮ้อนอยู่ดิ
เพื่อเราไปขังเลยกับติดเตะเนี่ยหาหมออีก
หาหมอคือพ่อแท็กนะ
เพื่อเอาหลอดไฟมาดินนี่
ไอเอามาเบิก
ปิ้ง
เอามา
เบิก
ปลาเข็ง
ซ่อมบ่ซ่อมได้อยู่อ่ะเนี่ย
ออกบน ไม่ได้ชอบ
แฮมแฮมงามๆนี่พี่น้อง
เอาเราไปที่เราเขากินข้าวแล้วนี่
มาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันเด้อนี่ตำโถพร้อมโอ้เสือกับปูดองเสือ
อยาก แม่
อืมแอมนะมึง
ปลาเดะปลาซอยตัดโหอย่างคักมื้อนี้
เพิ่นอยาก
พี่น้องก็
เหลือจะเอาลูห้องเสียงดัง
ตอน ตอนตาน้อยเว้ากับพี่น้องก็ต้องเสื้อโหลสักก่อนมานั้นไอ้ดินยังเสื้อทีหลังเด้อ
อดินสวัสดีครับแล้วบ่
ไอดินสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอาก็มือก็ยก
ยกมือด้วย
ยกมือเลยสวัสดี
หน่อยแม่
สวัสดีคร
ครับ
เอั
บ
อนั่นนี่แม่คนหล่อ มาได้อครับพี่น้องบาดนี้
พันดา
เอา
เป็นเบลย เว้าไปหลานก็ได้
นิ้วของเฟิร์น
ของตาน้อยเอาไว้นี้เราไว้เสือกลางกับไอ้ดิน
นี่ของยายฝาง
มาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับมากินข้าวกับปิ้ง
ป้อนเลยแม่ป้อนแล้วเลย
คือเปะเห็นอันนี้คือไม่เห็นเปะ
ปลาเข็ง
อันนี้ล้างใหม่ยายฝางล้าง
ให้ดินได้กินปิ้งปลาบ่ลูก
ปิ้งปลาเข็มแฮมๆงามๆนี่
กินปิ้งปลาหรือตำโท
ฮะ
กินปิ้งปลาหรือกินตำโท
เอา ยายปางแกะป้อนหลานเลยเด้อ
ฮะ กินปิ้งปลา
ครับมาให้ยายปางเอาเอเธอร์มันมีก้าง
พี่น้องเนื้อปลาเข็งโอ้ย
กาไม่อยากเอา เอาตามปิ้ง
แม่เอ้ยเบิ่งดีๆเด้อแม่
กินได้ทั้งเกล็ดลุงเนี่ย คำใหญ่พด กับตำโทแซ่บๆกันนะ
เหม็นผือเลอ
เหม็นหอมเนี่ยนี่หอมปลาเดะด้วยนี่
มอมมอมตอมจั่วบน
หอมตำถั่วเออวาสนีเนี่ยแม่
อ๋อฮะฮะ
น้ำ เอาเยี่ยมมาเถอะ เยี่ยมน้ำตาน้อยเยี่ยม
อืม
เยี่ยม
แมวนอน
ย้ำย้ำเอาย้ำอืม
อืมผักกระแยงตัวนี้ครับ
แม่นลูก
ต้องกินคู่กับผักกะแยงตำถั่ว
ผือลือปลาผือลือคือ เบนตาแถบผือลือ
เอา
ตำจั่วผือลือ
อืม
แม่จำตำ
อยากกิน
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
ถั่วให้นำแม่แม่
อยากกิน ตาน้อยกินได้บอกกลาง
โอ้ มันมีได้แล้วมันราคากว่าเออเรากินกลางกินเนื้อมัน เอ้า
รู้สึกมันเห็นโตของอีแม่มีไข่
อุ้ยคือได้ตัวไข่ป่ะไอ้ดินนะ
ฮะ
น้องไอ้ดินคือได้ตัวไข่ป่ะ
ฮ้อนบ่ครับไส้
ฮ้อนอยู่เด้อค่ะจำเด้อเด้อ
ตัวให้เลย กินตำจั่ว
บ่มีไข่ว่าซะ
นี่เอาเธอแล้วจำเธอแล้วเอาอ้ำ
บ่ดวงดีคือน้องไอดิน
นี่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  หึ นั่นเด็ก
ฮ้อนป่ะ แซ่บ
ไม่ได้หอมมันออกอย่างนี้ออก
โอ้
โอ้มันออกจากป่าบ่
แล้วป่ะ
โห <laughs> คักแต่น้อยไอ้ดิน รู้สึกว่าแซ่บป่ะ
อือหือ
อืมเอ็ดดีๆครับ
อืม
คือตำ
เลิกจะน้อย
มาตาน้องตาน้อย
บ่
โอ้ เพิ่นถาม
เอ้าน้องไอดินใหญ่แล้วบ่เยอะแล้วบ่
เดี๋ยวสีประเดะก่อนนะครับพี่น้อง
มันเยอะแล้วบ่อยู่ห้องน้องไอดินนะ
อืม
นะ
นี่เบิ่งเอาพี่น้อง
มันเยอะแล้วบ่ปลาตะเพียนนะ
เนื้อปลาแดะ
น้องอ้ายนะ
ปลาซอยตัดโห
กำลังเงอกิน
บ่
กิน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 อาหารซะก่อน
เอาแต่เนื้อมันพวก
บ่
แม่น
ปลาดุกมันยั่งอยู่บ่ปลาดุก
กับเนื้อปลาทูเค็มนะจักเพอเป็นเพอครับจักไผเป็นไผพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แล้วโตแล้ว
บ่
ปลาดุก
อืม
แม่จำตำถั่วให้เพิ่นบ่น่ะ
จำจำอยู่นี่เด้อ
อืมปลาแดกพร้อมใส่ครับ
อ่า
ผักหนอกครับ อืม
หามาโทรกันตัว
อะรู้
อะโลกับยาฟ้าวอะโลนะ
ผักหนอกใส่ก็เด็ดหากของเขาให้อย่างดี
อืมคำใหญ่ผลมัน
อะโลกับยาฟ้าวอะโลนะ น่าตาน้อย
มีปลามีบ่อะรู้
เฮาไม่ได้สองคนเฮาน่ะไม่มี
บ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บอย่างคักครับพี่น้องมาเด้อครับทุกคนทุกท่านครับ
ไอเดียมนะ
ไอดินกด
กับ
อ้ายท่านมาดีๆอ้าย ท่านมา
ไปนั่งดีๆนะคะไม่ได้เล่นไฟ
แล้วเดี๋ยวมันเราไม่ได้ไปเปิดไฟกินกับเหมียว
มาทำคอเป็ดกันนะครับ ไอดินครับ เอาแก้มเป็ดต้องไปข้างเด็ก
เออเก็บ เออนั่นน่ะลูกเอาอันจอกขึ้น ไว้กล้วยนะ
กล้วย
มา
น้อย
เฮาท่าวะ เดี๋ยว
คือคือไม่หาบาตีครับ
โอ้อันมันท่านฮอดเวลาเฮ้ยก็เฮ็ดตาน้อยกินซะก่อน
บายอาโล
เออเออเฮ้เฮ้ได้เว้ากับพี่น้องซะก่อน
เออเออเอาไป
บายอาโล
อืมแม่ฟ้าวเอฟ
มันละหางท่านมันละไม่ได้ขอบคุณครับ
อืม
กินน้ำบ่ประเด็น
กินกับผักหนอกแซ่บๆ
อืม
ไม่จะกินปลาแดกเพชรไปเอาน้ำสะก่อน
แซ่บเด้
นี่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 น้ำ
นี่
นี่ไหม
ไม่ไม่อย่าเอาน้ำมงอย่าเอาน้ำเย็นน้ำอุ่น
เออเออไปตักมา เมารอดเอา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 
ไอ้
มาลายจะสุดกล่องมาตำรวมเด้อ
ไปตักทางพุ้นให้พ่อตำหนัง
มาตำจะนั่งกินเขาครับ เอาตำตักหน่อยมั้ย
นี่อันนี้อันนี้นี่
อันนี้ก็เย็น
กินน้ำแล้วมากินต่อเด้อ
นี่เอามานี่เด้
อ๋ออันนี้ก็เย็นครับ
อันนี้ก็เย็นอันนี้ก็อุ่นอย่าเอา
เอามาถือมาถือมา
อย่าเอาอันนี้
อันนี้เนาะ
อืมเอาเลิกก็เอา
ถือมาขันถือมา
อืม
เย็น
ยำยังละพอ
กูดอง
นึกว่ายำคือหิน
คือขากระปูนะลูก
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พากินตำปลาสิเย็นก่อน
นี่มาอ้ายนี่มา
เพื่อเพื่อ
ถ้าว่าผีหลอกด้วยหัน
เพื่อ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 ไหมกระโดดขึ้นเนี่ย
เอออ้ายล่ะอ้ายล่ะ อ้ายแซ่บบ่
แต่ คือถือปลาก็ได้
อืม
พอ เคเธอเลยอิ่มแล้ว
ผักบุ้งนี่ก็เก็บเอาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เครื่องมองล่างถ้วยนี่แหละ
มามามานั่งดีๆ
ผักพื้นบ้าน
พ่อแท็กเราไม่เห็นอ้าย
หืม
มามานั่งพ่อแท็กเราไม่เห็นห้องพ่อแท็กมากินน้ำแน่อ้าย
พ่อแท้อยู่เฮือน
ห้องห้องเนี่ยห้องห้องเสือกล้องเด้อ
ก็แท้ตีแล้วบ่เจ็บแอว
พ่อพ่อแท้พ่อแท้คุณเหลือไปหาหมอยังไม่มาดิ
มาแล้วแม่แอมมามาระวัง
พอเหลือพอแจ็คพอแจ็คนางไม่ดีจับเถอะ
ก็น่าดีแท้
ขี่ขี่ก็ไม่ได้
ขับรถไม่ได้บ่ไอ้
หมดแต่ใจ อ้าว
ฮ้องเลยฮ้องพ่อแท็กนั่นพ่อแท็กฮ้องเด้อ
อืม พอแจ็ค
มากินข้าวเด้อ
มันมาเราห้ามลงเลย
อืมฮ้องฮ้องมองนี้พ่อแท็กก็ได้ยินฮ้องเสือกล้องพ่อแท็กได้ยิน
ได้ยินละสักไหนก็ได้
น้ำออกมา
โอ้ยกินข้าวก่อนคือกินข้าวกับน้ำค่ะ
<coughs> นะกับผักกระเดาเหมือนกันนะเฮาเดียววะ
มาซื้อมาจากบาทเนี่ยครับ
อันใดลูก
ปลาเข็งเนี่ยครับ
สามสิบ
สามสิบบาท
อืม
โห
อีหลีบ่ครับ
อืม
จำจำได้ฟรี
อันนั้นผือหรือตะกร้าเธอผือหรือถึงถึง
โคมไฟครับผม
โหดโหดโหด
บอคือไม่ออกนะ
โหดน้อยตัว
โคมโคมไฟประดับครับ
คือไม่ออก
เขาเขาเขาเอาไว้ประดับซื่อๆครับ
มีท่านเอามาเตอร์อยู่
เดี๋ยวแม่เราเอาหลอดไฟมาเซอร์อยู่
ฮะ บอ
ครับ
ชื่อหลายอัน แค่นี้โคมไฟมา
มันมันค้างแล้วเห็นอยู่บ่เนี่ย
อืมปิ้งกับปลาเข็งกับตำโถ่
โคมมัน
ยำแมลงกับข้าวฮ้อนๆเฮาเดี๋ยวคักจะได้พี่น้องเอ้ย
โคมเหรอ
แซ่บ
พอดิน
น้ำอ่ะ
พอดินกินตำโทแล้วบ่
งานเห
มันอย่างนี้นะ
อืมมื้อเช้าเบิ่งอันแม่ตู้อ้อมกบแม่โอ้
ไม่เห็น
อยาก
กบไงบ่ลูก
แล้วเพิ่นไปได้มาปอนเพิ่นออมใส่กระปู
เดี๋ยวแมลงแมลงพออย่างละเบิ่ง
แล้วก็จี่ข้าวเบื่อ
เรียนได้เวลาเบิ่ง แมลงพุ่นละ
อืม
แซ่บเนาะ
ปลาเข็งสาบ บอกรุ่นเอามาให้บ่ครับปลาเข็ง
อืมถ้ามันตัวใหญ่แล้วก็บ่เอา
เจ้าซ้ำนี่พอดีกิน
อืม มื้ออื่นผมว่าสิเอาหนูมาฝากอยู่มื้ออื่น แต่ว่าไปลกเอาได้
น้ำผีเธอตีนอะไร
เฮาก็ค่อยลกเฮาบ่ต้องแซ่หมดบัดนี้ เฮ็ดเป็นสูตรเอา
อ้าว อิ่มแล้ว
ดื่มแล้วก็ขอบคุณครับ
อิ่ม
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
คุณนะขอบคุณเจอคุณขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
<coughs> เดี๋ยว
นั่นแหละพ่อน้อยเดี๋ยวพาขอบคุณ
ตาน้อยละพาขอบคุณ
อ่านยังใส่อะโหล
ถ้าเบิ่งเด้อหมูประจำขอบคุณ
<coughs> โอ้เอาท้าอยู่ครับพี่น้อง
อิ่มแล้ว
ปิ้งปลาเข็งกับตำโท
ครับครับครับ
ถ้าฟังถ้าฟัง
กับผักกับหลายๆโอ้ได้การครับพี่น้อง
เงียบก่อน
ครับคลิปนี้กับฝากพี่เอ่อฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
แต่น้องใส่เสื้อกินกับหลาน
เมื่อนี้กินตำโทกับปิ้งปลาเข็งครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอลิ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นหันไป
วาสเลอคือ
ทางหน้าผมไหมหน้ากล้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออเนี่ย
อืม
<laughs> เอ้าบัดนี้เราเอามาโลเฮ้อได้บัดนี้
เอาตาน้อยเสื้อเสื้อ